สวัสดีจ้าแซ่บแบบมัมมาแล้ว เห็นบอไก่ทอดฮ้อนๆค่ะมื้อนี้คิดอยากกินไก่ทอดเนาะแล้วก็แจ่วแมงแมงดาแจ่วปลาร้าแมงดานะคะนี่ค่ะ เนาะยังเหลือยังเหลือนะคะแล้วก็กินกับไก่ทอดนะคะผักแกมมีแรดิเชียนมีแตงแล้วก็มีนี่ ส้มผักเฮานี่ค่ะยังเหลือนะเดี๋ยวสิคั่นไปอีกอยู่ค่ะ ซื้อกะหล่ำมาอีกแล้ว <laughs> สิคั่นส้มผักอีกค่ะไปค่ะมากินข้าวเลยมื้อนี้อยากกินอยากกินแบบนี้มากินข้าวกับแซ่บแบบมัมเลยจ้า
จ้าเห็นบ่ส้มผักส้มผักเห็นบ่นี่หืม แจ่วค่ะ แจ่วปลาร้า แจ่วแมงดาปลาร้าไก่ทอด ข้าวถ้วยหนึ่งนะคะไปค่ะเฮากะเอาเห็นบอติเสเทเบิงตักแจ่วนะคะ เนี่ยคลุกลงไปกับข้าวอย่างนี้เลยนะคะเห็นไหมคลุกลงไปเลยจ้า ของมันแซ่บนะคะของมันแซ่บเห็นบ่ ข้าวก็ฮ้อนๆค่ะข้าวฮ้อนๆเนาะไป มาคำใหญ่ๆใหญ่ๆค่ะเห็นบ่อืม เห็นข้าวบ่คะเอาส้มผักใส่จ้า ส้มผักใส่นะคะ ของมันเข้ากันค่ะ เป่าก็นึกมันห่อนค่ะมันสลวกปากแซ่บแบบมัมนะจ๊ะ ไปค่ะ อืม แซ่บมาก อืมไก่ตก อืม อืม เห็นปะ อืมแซ่บบ่ได้เด้อมันห่อนเด้อ อืม อืม แซ่บแซ่บ อืม เอาใส่ให้เบิดนี่แหละค่ะ อืม คลุกเข้าไปค่ะมันอยากกินแบบนี้เนาะ คลุกข้าวสวยค่ะ อืมเห็นปะ อืม น่ากินมาก คุณ ผู้ใดเคยกินแบบนี้คอมเมนต์มาแน่ <laughs> เห็นบ่ อืมเห็นไหมจ๊ะ ผู้ใดเคยกินแบบนี้คอมเมนต์มาอืม มาค่ะมาต่อเห็นบ่อืมน่ากินไหมคะ อืม แซ่บหลาย ไก่อืม แซ่บค่ะ อยากกินแบบน่ะ ส้มผัก ผักกะหล่ำ คั่นเอง อืม สวัสดีเป็นทางการ แซ่บแบบมัมพายเกม คลิปนี้บ่ยาวฝากไว้แค่นี้ค่ะ เนาะ มาเจอกันคลิปต่อไปนะคะสำหรับคลิปนี้ขอตัวทานก่อน ไว้เจอกันจ้ะ เห็นปะ แซ่บเหรอ อืม อืม ลูกสาวผมเลิกเรียนมากค่ะ อืม อืม อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ติ๊กด้วยนะ แล้วมาเจอกันคลิปต่อไปนะคะ คลิปนี้ขอตัวท่านค่ะ บ๊ายบาย <laughs> เป็นไงคะ บายบาย อีกสักคำ <laughs> ส้มผัก อืม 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 บายบาย